สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลซูมบทแตกฝ่ายชายได้แก่ คุณคริส พีรวัส แสงโพธิรักษ์ครับ
ขอแสดงความยินด้วยค่ะ ขอบคุณคุณพัชรพลด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ แหมเหล่าบรรดายูยูภรรยานี่เพิ่งจะมาแรงตอนปลายนะ
ใช่ค่ะ
เออ แอบมาตั้งนานเพิ่งจะมาเสียงดังตอนนี้นะครับ
โอ้โหดิฉันพูดไม่ออกจริงๆนะคะ ยินดีด้วยค่ะ และนี่คือซูมบทแตกฝ่ายชายคุณคริส พีรวัสค่ะ
ครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณซูมดารามากๆเลยนะครับ จริงๆขอขอบคุณในทุกๆอย่างนะครับที่ซูมดาราทำให้ทั้งกับตัวผมเองนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆนักแสดงค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี ทุกท่านเลยนะครับเพราะว่าซูมดาราเนี่ยต้องพูดตรงๆเลยนะครับว่าเป็นสำนักข่าวที่ดีกับพวกเรามากๆเลยจริงๆนะครับไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรอยากจะโปรโมทอะไรนะครับไม่เคยพลาดที่จะทำข่าวทำคอลัมน์ดีๆนะครับให้แฟนๆได้ติดตามตลอดเลยนะครับยังไงก็พอรู้ว่าจะได้มาร่วมงานนะครับรีบตอบตกลงทันทีเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกดีกับซูมดารามากจริงๆเลยนะครับและงานในวันนี้เนี่ยก็จัดได้น่าเกรงขามมากๆเลยนะครับเป็นงานที่มีรถมารับนะครับมาส่งถึงนี่เลยนะครับผมบอกเขาว่าผมจะไปเข้าห้องน้ำนะครับเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรขึ้นมาก่อนเดี๋ยวไปส่งเลยนะครับจะไปส่งกันในห้องน้ำกันเลยทีเดียวนะครับน่ารักมากๆนะครับเป็นงานที่มีรถมารับจากตึกนู้นมาตึกนี้นะครับห่างกันแค่ตึกเดียวเดินก็เร็วกว่านะครับแต่ก็ขอบคุณมากๆนะครับเป็นเกียรติมากๆครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่นั่งรถมาถึงหน้างานเลยนะครับขอบคุณซูมดารามากๆนะครับแล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่ตบมือให้เมื่อกี้ด้วยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับขอขอบคุณยูยูของคุณพีนะครับขอขอบคุณแฟนๆทุกๆท่านเลยนะครับจริงก็มาจากบ้านพิรยาด้วยนะครับขอขอบคุณบ้านพิรยาด้วยนะครับขอบคุณสมุนเจ้าป่าด้วยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้ครบนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับรู้สึกเป็นเกียรติกับรางวัลนี้มากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณคริส
ครับผม
พีรวัสค่ะ จากซีรีส์ Who are you เธอคนนั้นคือฉันอีกคน
สามรางวัล
สาม